ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหายายนีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ร้านอะไรคะ
จวดคาเฟ่ค่ะ
ร้านจวดคาเฟ่นะคะ ที่ขอนแก่นนะคะ คือวันนี้แม่ก็ ขายของหมดเร็วเนาะแล้วก็มี ขาเลาะ
มีเวลาว่าง
มีเวลาว่าง เราก็เลยจะไปทานอาหารอย่างเงี้ยที่ร้านจวดนะซึ่งเป็นร้านดังเลยนะทุกคนเดี๋ยวตามแม่กันมาเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะ แม่หมีและทีมงานจะสั่งอะไรมากินบ้างนะคะ
โอเคค่ะสั่งทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ตาย โอเคค่ะตามมา
แม่
ค่ะจากกาฬสินธุ์ไปก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็จะถึงร้านจวดที่ทางเข้าขอนแก่นจ้า มาถึงแล้วค่ะร้านจวดคาเฟ่ขอนแก่นนะคะ เรามาถึงก็ประมาณเย็นๆเนาะวันนี้คนไม่เยอะนะคะ ทุกคนสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ในส่วนของแปลงดอกไม้เนี่ย ช่วงนี้เขาลงดอกไม้ใหม่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันไม่มีดอกไม้ให้ถ่ายรูปเนาะแต่ว่าตรงบันไดนางฟ้าเนี่ยฟ้าเปิดกำลังสวยเลยค่ะ ไปถ่ายได้เหมือนเดิมนะคะ คิดว่าถ้าลงดอกไม้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลับมาสวยมีวิวให้ถ่ายรูปกันเหมือนเดิมจ้า
สวัสดีค่ะคิตตัน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ร้านอาหารใช่ไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดู
ค่ะวันนี้คนไม่เยอะนะ ถึงจะเป็นช่วงมื้อเย็นเนาะแต่เราก็สามารถเดินเลือกซุ้มที่นั่งได้ตามสบายเลย เขาจะมีที่นั่งเป็นห้องแอร์ด้วยมีเป็นซุ้มด้วยนะทุกคน แล้วก็มีส่วนเหมือนร้านอาหารที่มีวงดนตรีเล่นสดด้วยค่ะ
เออ แม่ไม่ลงหรอกค่ะ แม่ก็กลัวตกเหมือนกัน
กีตาร์หันหน้ามาดิ
ดูปลาตัวนี้มันว่ายตลกอะแก แบบพอมันว่ายสูงๆแล้วมันหลังโผล่มาเลยเป็นแบบ
นี่นั่งตรงนั้นแหละ ถ่ายรูปหน่อย เออตรงนั้นแหละ
ฉันอัดวิดีโอแกอยู่
ปลาอยู่ไหนอะ
เทลงไปเลย
เทเลยเทเลยทีละน้อยทีละน้อย ไหนเท
ปลาตัวนั้นเลย <laughs> กินใหญ่เลย
กินใหญ่เลยเหรอะคะ
ไปกินต้นมาเทตรงนี้หน่อย
สนุกไหมคะ
อุ้ยมาไหม
ตัวนึงมา
โอ้มันต้องไปเทตรงนู้นอ่ะถึงมาไม่ค่อยมา เออหนูต้องไป เพิ่งมาเนี่ย
อืม น้องตาหันหน้ามาหน่อย
มารีวิวอาหารกันบ้างนะจ๊ะ จานนี้หมึกกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ มาจานใหญ่มากเลยนะคะ มีหอมใหญ่กับแครอทมาด้วยจ้า ส่วนตำถั่วจานนี้เนี่ย the best ของ the best นะ อร่อยมาก นัวมากแม่ love มาก ส่วนเฟรนช์ฟรายเนี่ยกรอบอร่อยมาตรฐานค่ะ
อืม อิตาลากิมา ตำถั่ว อืม อร่อยอ่ะ เฟรนช์ฟราย อืม
อันนี้กรอบมาก
อันคืออะไรคะ
หอมใหญ่
อร่อยไหมคะ
อร่อย
กรอบมาก
ว้าว กุ้งชุบแป้งทอด เนาะ
ตำถั่วแซ่บอยู่นะ
ตำถั่วอร่อยมาก
อร่อย
อืม
มารีวิวอาหารกันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นกุ้งแพทอดค่ะ จัดว่าเด็ดเลยนะเมนูนี้กินกับส้มตำคือเข้ากันมากๆจ้า
ได้ทันไหมเนี่ย แม่ก็ไม่ใส่เอฟเฟกต์เอา
นี่เสียงกรอบไหมล่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยขาหมูเยอรมันคือจุกมากอิ่มมาก ถ้าจะสั่งจานนี้ต้องมา4คนขึ้นไปนะคะทุกคน
อืมอร่อย กรอบมาก แล้วก็มี กลิ่นพริกแกงนิดๆ
ไม่อยากออกกล้อง
โอ้โห ขาหมูเยอรมันค่ะดูความ oily อืม กินเสร็จแล้วก็
สั่งขาหมูมากินกับตำถั่ว
วัดความดันเลย อืม
รู้สึกว่าตำถั่วจานเดียวมันไม่พอทุกคนก็เลยสั่งตำแตงมาเบิ้ลอีก ส้มตำร้านนี้คือเด็ดค่ะแม่บอกเลย
A few moments later.
ของคาวเสร็จแล้วก็มาตบของหวานล้างปากกันหน่อยนะคะ ที่ร้านนี้เนี่ยน่าจะเป็นของหวานสำเร็จรูปนะ เพราะว่า ทับทิมกรอบของแม่เนี่ยมันมาอุ่นๆ ก็เอามาใส่น้ำแข็งกินนะ อร่อยดีจ้า
เดี๋ยวขาหมูมันจะทะลุออกมาจากปากนะเนี่ย น่าจะ
ทุกคนตอนนี้กำลังจะกลับบ้านเนาะก็ออกมาแล้ว จากร้านจวดนะคะ อิ่มมาก
ใช่
อิ่มจุกเลยแล้วก็กับข้าววันนี้สั่งมาอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ เช็คบิลออกมาแค่
1,300 บาทค่ะ
ค่ะ 1,300 บาทนะคะคือจะบอกว่า ส่วนตัวคิดว่าราคาอาหารไม่แพงเลย คุ้มมากๆอาหาร
แล้วก็สั่งหลายอย่างเนาะ
สั่งอาหารหลายอย่างอาหารมาจานใหญ่คุ้ม
ทั้งอาหารหวานอาหารคาวอ่ะ
ใช่ แล้วก็มีของหวานมีอะไรด้วยมีของหวานกันทุกคนนะ ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพราะอิ่มมากเดี๋ยวฉันนั่งแผ่ซะหน่อยนะคะทุกคน เอาละกันพบกันใหม่คลิปหน้ากับแม่หมีวันนี้สวัสดีค่ะ
แม่หมีรีวิวงับ
งับ